สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยกับช่องลำบูนพระเครื่องนะครับ วันนี้มี พระสมเด็จพญางิ้วดำแห่งวัดถ้ำตะเพียนทองทั้งรุ่น 1 และรุ่น 2 มาให้ชมกันนะครับ ไม้พญางิ้วดำเนี่ยเขาถือว่าเป็นไม้ที่มีคุณวิเศษนะครับ มีความขลังและมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะครับ เป็นต้นไม้ที่มีเทวดาอารักษ์ ถือว่าเป็นของหายากเมื่อนำมวลสารของเนื้อไม้มาผสมกับมวลสาร ที่ทำพระเครื่องแล้วก็ทำให้มีอิทธิคุณพุทธคุณยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกหลายประการนะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปของ การสร้างพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อท่านดำทองดำท่านได้จัดสร้างรุ่นนี้มานะครับ ตั้งแต่สมัยปี 2520 นะครับแต่กว่าท่านจะไปเจอไม้พญางิ้วดำนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ผมมีลิงก์ของอาจารย์ยอดท่านลองไปฟังดูครับ ว่ากว่าท่านจะได้ไม้พญางิ้วดำชุดนี้ที่มาทำพระเครื่อง ชุดนี้ของท่านนี่ กว่าจะได้มานี่ก็ไม่ง่ายครับ แล้วก็ต้องมีบุญญาบารมี ต่อกันจริงๆนะครับ ถึงจะได้ นำไม้พญางิ้วดำมาสร้างเป็นวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ซึ่งสมเด็จพญางิ้วดำรุ่นหนึ่งที่สร้างรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีทั้งแบบทาทองและไม่ทาทองนะครับถ้าเป็นแบบทาทองก็จะมีลักษณะทาทองบริเวณนี้นะครับ ลักษณะทาทองบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นทาทองตรงปลาตะเพียนนะครับด้านหลังก็จะเป็นทาทองตรงปลาตะเพียน ซึ่งนี่เป็นรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งจะสร้างแค่ที่เป็นสมเด็จกับ พระ <coughs> นางพญางิ้วดำกับสมเด็จพญางิ้วดำนะครับรุ่นหนึ่งจะสร้างแค่นั้นนะส่วนรุ่นสองจะสร้างเยอะหน่อย รุ่นหนึ่งเองเนี่ยที่ท่านจัดสร้างเนี่ย ที่หลวงพ่อทองดำนั้นจัดสร้างเมื่อปี 2520 นะครับ <coughs> ที่มี2รายการมี พระเกจิมาร่วมปลุกเสก ถือว่าเป็น พระเกจิที่ไม่ธรรมดาเลยครับที่มาปลุกเสกทั้ง9องค์นั้นได้แก่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับหลวงพ่อเถินวัดป่าเลไลหลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์โกงธนู พระสุพรหมยานเถระวัดพระบาทพระพุทธบาทตากผ้านะครับหลวงพ่อคลิ้งวัดถลุงทองหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเย่อหลวงพ่อเอียดวัดบ้านด่านหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญและหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีโอ้เห็นรายชื่อแล้วนะครับ ก็จะบอกว่า รุ่นนี้น่าเก็บทีเดียวครับ และนอกจากนี้นะครับ ยังมี นำไปพิธีพุทธาภิเษกอีก2ครั้งที่วัดจันทรามวรวิหารตรงตลาดภูแล้วก็วัดกาล้องสุพรรณบุรี นะครับคือซึ่งทั้งสองครั้งนี้สมเด็จพระสังฆราช ก็เป็นองค์ประธานจุดเทียนชัย โอ้จะเห็นว่า พิธีนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ จึงอยากจะแนะนำให้ สะสมให้เก็บนะครับพุทธคุณนี่ทุกคนนำไปใช้ แล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ เรื่องทำมาค้าขายหรือโชคลาภนี่ ดีมากครับรุ่นนี้ ด้านหลังเป็นรูปปลาตะเพียน แล้วก็ยันเมตตาค้าขายนะครับด้านล่างเขียนว่าถ้ำตะเพียนทองนะครับ 2520 นะครับนี่เป็นรุ่นหนึ่งที่ท่านสร้างนะครับ จริงๆจะว่าจะไปแล้วจะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งก่อนรุ่นหนึ่งเลยก็คือ เป็นรุ่นที่ท่านเอาไม้ พญางิ้วดำแกะ เป็นรูปองค์พระคือเป็นเนื้อไม้ จริงๆเลยนะครับและแกะเป็นรูปองค์พระอันนั้นคือถือว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับซึ่งหายากมากนะครับซึ่งหายากมากและรุ่นหลังท่านก็จะได้นำมวลสารมา ผสม กับเนื้อไม้พญางิ้วดำก็จะมาเป็นรุ่น หนึ่ง ในหนังสือก็คือรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นนี้นะครับแต่จะมีก่อนหน้านั้นเหมือนกันที่เป็นรุ่นพิเศษก็คือแกะจากเนื้อไม้ พญางิ้วดำเลยนะครับ ลองไปฟัง ประวัติท่านดูนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับว่าท่านเจอไม้นี้ได้ยังไงนะครับซึ่ง ไม่ธรรมดาเลยนะครับกว่าท่านจะเจอและกว่าท่านจะทำสำเร็จนี่ ต้องมีบุญญาธิการขนาดไหนนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นรุ่น2นะครับรุ่น2ก็จะมี ก็จะสร้างเมื่อ รุ่น2เนี่ย จะสร้างถัดมาเมื่อปี 2521 นะครับถัดมาอีกปีหนึ่ง ท่านก็สร้างเป็นรุ่น2ซึ่งรุ่น2นี่ก็จะสร้าง เยอะหน่อยนะครับ ซึ่งจำนวนทั้งรุ่นแรกและรุ่น2เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ พยายามหาข้อมูลอยู่เหมือนกัน ซึ่งรุ่น2ก็จะเป็นด้านหน้าก็จะเป็น พระ สมเด็จนั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับนั่งอยู่ในซุ้ม ด้านหลังก็จะเป็นปลาตะเพียนคู่เหมือนเดิมนะครับ มีทั้งแบบทาทองและไม่ทาทองเหมือนกันนะครับ ทาทองก็จะเป็นที่นิยมนะครับไม่ทาทองก็นิยมลดหลั่นกันลงมานะครับด้านล่างก็มี เขียนว่าวัดถ้ำตะเพียนทอง Lopburi 2521 นะครับ 121 นะครับรุ่น2 2520 ก็รุ่น 1 2521 ก็ รุ่น 2 นะครับ ซึ่งสวยทั้ง2รุ่นนะครับ ซึ่งเนื้อไม้พญางิ้วดำนี่ไม่ได้หา ง่ายๆนะครับ ส่วนราคาก็ยังไม่แรงนะฮะเลยอยากจะให้เก็บไว้นะครับส่วนราคายังไม่แรงตอนนี้เก็บได้ เก็บไว้เลยนะครับ อย่างองค์นี้ผมก็ไป บูชามาที่750 บาทนะครับ สวยๆหน่อยก็เป็นพันนะถ้าทาทองหน่อย ทาทองฟอร์มสวยๆหน่อยก็ น่าจะถึงพันนะครับ แล้วก็องค์นี้ก็เป็นรุ่น 2 ก็ราคาก็ลดหลั่นกันมานะครับทาทองก็จะ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ถือว่า ฟอร์มสวยสภาพสวยนะครับ ถือว่าสภาพยังสวยอยู่ ส่วนรุ่น 2 นี่ รุ่น 2เกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกประกอบพิธีพุทธาภิเษกที่วัดสังฆราชาหรือวัด2เขตลาดกระบังนะเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2521 นะครับ คณาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกก็มีหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหลวงพ่อเถินวัดป่าเลไลหลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์ลพบุรีนะครับหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์กงธนูลพบุรีหลวงพ่อกลั่นวัดอินทราวาสอ่างทองหลวงพ่อสอนวัดวิเศษชัยชาญอ่างทองหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วฉะเชิงเทรานะครับหลวงพ่อกีวัดหูช้างและหลวงพ่อทองดำแห่งวัดถ้ำตะเพียนทองนะครับ ซึ่ง รุ่น 2เนี่ยท่านก็จะได้สร้างวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพญางิ้วดำ แบบทาทองหรือไม่ทาทองนางพญางิ้วดำแบบทาทองไม่ทาทองแล้วก็พระปิดตาพญางิ้วดำแบบพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ มีทั้งแบบพระปิดตาเป็นเหรียญนะครับแล้วก็เป็นเหรียญปลาตะเพียนคู่ปลาตะเพียนทองนะครับ ซึ่งรุ่น 2วาระปลุกเสกเดียวกันนะครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ก็คือใช้มวลสาร เดียวกันนะครับ เกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกแทบจะเหมือนกันนะครับต่างกัน แค่ไม่กี่องค์นะแต่ว่า รุ่นแรกนี่ ผมชอบมากเลยครับที่มีหลวงปู่โต๊ะ ที่หลวงปู่โต๊ะท่านได้ ไปร่วมปลุกเสกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเถินหลวงพ่อพลิ้งนะครับ หลวงพ่อมุมเนี่ยนะครับ เกจิดังๆร่วมสมัยนั้นเลยนะครับ ก็เลย มาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อจะเป็นความรู้อยากจะสะสมกันเก็บไว้นะครับ ซึ่งยังเล่นหาไม่แพงน่าเก็บทีเดียวครับ น่าเก็บทีเดียวครับสองรุ่นนี้ถือว่าน่าเก็บทีเดียว ครับราคาเล่นหาและผู้ใช้ เอาไปขึ้นคอแล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับเรื่องทำมาค้าขายเนี่ย โชคลาภนี่ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ พระเจตนาสร้างดีนะครับแล้วก็มีหลักฐานการสร้างที่ชัดเจน เกจิ ที่ปลุกเสกชัดเจนนะครับก็เลยแนะนำเพื่อนๆให้ เก็บสะสมกันไว้นะครับ วันนี้ก็ทั้งสองรุ่นนะปี 2520 แล้วก็ 2521 สร้างจากไม้พญางิ้วดำนะครับ รายละเอียดในการสร้างหรือประวัติพระเกจิขั้นตอนในการสร้างเนี่ยหรือท่านเจอไม้พญางิ้วดำได้ยังไงมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับลองไปฟังดูแล้ว เพื่อนๆ จะ ทึ่งในปาฏิหาริย์ที่ท่านไปเจอไม้ พญางิ้วดำนี่นะครับ จริงๆผมมีโอกาสไปที่วัดไปกราบสักการะหลวงพ่ออยู่นะครับ คือ ไปกราบสักการะหลวงพ่อหลวงพ่อท่านมีเมตตามากครับแล้วก็พระเครื่องที่วัดก็ยังพอมีให้เช่าหากันอยู่นะครับแล้วก็มี ถ้ำค้างคาวตรงนั้น ก็ไปเที่ยววัดได้นะครับ ไปเที่ยวที่วัดได้ครับหลวงพ่อท่านใจดีมีเมตตานะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้ทั้ง2รายการนี้ครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสมเด็จพญางิ้วดำทั้งรุ่น 1 และรุ่น 2 นะครับฝากให้ไปเก็บไว้ เผื่อว่ามีโอกาสแวะเวียนไปแถวลพบุรีนะครับลองไป กราบสักการะท่านดู ครับก็จะเป็นสิริมงคล แก่ตัวเราด้วยนะครับแล้วก็แวะ อุดหนุนพระเครื่องบูรณะ ซ่อมแซม นำเงินไปซ่อมแซมวัด แล้วก็โบสถ์แถวนั้นนะครับถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับวันนี้ก็แนะนำมาเท่านี้ครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ สวัสดีและขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ